ช่องแคบ Gibraltar จุดบรรจบของสองทวีปและสองคาบสมุทรที่ซึ่งเสาแห่งเฮอร์คิวลีสเคยยืนตระหง่านเป็นดั่งประตูสู่โลกที่ถูกลืม ท่ามกลางหน้าผาหินปูนสูงชันที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลามานับพันปี มีเรื่องราวมากมายที่ถูกคลื่นลมแห่งเมดิเตอร์เรเนียนกลืนกินจนเลือนหายไป แต่ตำนานที่เก่าแก่และน่าพรั่นพรึงที่สุดยังคงหลับไหลอยู่ภายในเงามืดของโพรงถ้ำโบราณ ถ้ำกอแฮม สถานที่ซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล แต่สำหรับบางคนมันคือที่ซ่อนความลับที่ดำมืดกว่านั้น ความลับของวิหารต้องห้ามที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาสิ่งที่แม้แต่ทวยเทพยังหวาดกลัว ค่ำคืนนี้ลำแสงไฟฉายจากคณะสำรวจกลุ่มหนึ่งกำลังจะสาดส่องไปปลุกตำนานนั้นให้ตื่นขึ้น เมื่อลำแสงตวัดผ่านผนังหินที่ชื้นแฉะ เงาที่ทาบทับลงบนนั้นกลับไม่ใช่แค่ร่องรอยของธรรมชาติ แต่เป็นเค้าลางของใบหน้าหญิงสาวที่มีเส้นผมเป็นอสรพิษ มันคือภาพหลอนหรือเป็นคำเตือนแรกจากสิ่งที่ถูกผนึกไว้ในความมืดมาอย่างยาวนานกันแน่ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในห้องประชุมสลัวของสถาบันโบราณคดีแห่งยุโรป เมื่อดรเอเดรียน เคลเลอร์ นักโบราณคดีลูกครึ่งเยอรมันอังกฤษ ผู้ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ได้เรียกตัวทีมงานที่เก่งที่สุดมารวมตัวกัน บนโต๊ะไม้ตัวยาว แผนที่กรีกโบราณ และเอกสารเกี่ยวกับตำนานกอร์กอนถูกกาง แผ่ออกราวกับลายแทงสู่ขุมทรัพย์ต้องห้าม ผู้ร่วมชะตากรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย ดรเอมิลี่ ฮาร์ต นักภาษาศาสตร์สาวชาวอเมริกัน ผู้สามารถถอดรหัสอักษรโบราณที่ตายไปแล้ว สมชายรัตนกุล นักธรณีวิทยาหนุ่มอารมณ์ดีจากประเทศไทย ผู้เชี่ยวชาญโครงสร้างถ้ำลึก และอิซาเบลล่า มอเรตตี ช่างภาพสาวลูกครึ่งอิตาเลียนสเปน ผู้มีสายตาเฉียบคมในการมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม ดรเอเดรียนชี้ไปยังภาพถ่ายของเศษเซรามิกรูปดวงตาที่ถูกค้นพบในถ้ำ Gibraltar พร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า นี่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือเบาะแสชิ้นแรกที่นำเราไปสู่วิหารแห่งกอร์กอน การเดินทางสู่ใจกลางตำนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ก้าวแรกที่ย่างเข้าสู่ถ้ำกอแฮม อากาศเย็นเยือกก็เข้าปะทะร่างทันที ราวกับว่าความมืดภายในถ้ำมีชีวิตและกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ ขณะที่ทีมงานกำลังติดตั้งอุปกรณ์ ดรเอมิลี่ ฮาร์ตได้เดินเข้ามาหยุดเคียงข้าง ดรเอเดรียน เคลเลอร์ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความฉลาดและความสงสัย เธอจ้องมองเข้าไปในความมืดมิดเบื้องหน้า ก่อนจะหันมาถามเขาด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ดรเคลเลอร์ ฉันศึกษาตำนานมาทั้งชีวิต แต่ฉันอยากจะถามคุณตรงๆ คุณเชื่อจริงๆหรอคะ ว่าเมดูซ่ากอร์กอนตนนั้นเคยมีตัวตนอยู่จริง ดรเอเดรียนเงียบไปครู่หนึ่ง สายตาของเขาทอประกายลึกล้ำ ก่อนจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆที่มุมปาก ดรฮาร์ต ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะ แต่ตำนานมันถูกเล่าโดยผู้ที่รอดชีวิต และบางครั้ง ตำนานก็คือประวัติศาสตร์ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้ รอวันให้ใครสักคนกล้าพอที่จะเปิดอ่านมัน คำตอบของเขาทิ้งความหมายที่ลึกซึ้งไว้ในความเงียบ เป็นการจุดประกายความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างวิทยาศาสตร์ศรัทธา และความรู้สึกที่กำลังก่อตัวขึ้นในความมืด ความกดดันและความน่าเกรงขามของถ้ำโบราณ เริ่มส่งผลต่อทีมงานทุกคน บรรยากาศที่เงียบเชียบและเย็นยะเยือกทำให้แม้แต่ผู้ที่กล้าหาญที่สุดก็ยังรู้สึกหวั่นใจ ในขณะที่ทุกคนกำลังจดจ่ออยู่กับการสำรวจ สมชาย นักธรณีวิทยาหนุ่มชาวไทยกำลังใช้ไฟฉายส่องสำรวจรอยแยกเล็กๆ บนเพดานถ้ำ ทันใดนั้นเขาก็สะดุ้งสุดตัวแล้วทำท่าเหมือนกำลังหวาดกลัวสุดขีด เฮ้ยงะงู ในเงามืดนั่น ทุกคนหันขวับไปมองด้วยความตกใจ ก่อนจะพบว่าสิ่งที่เขาชี้เป็นเพียงเงาของรากไม้ที่ห้อยย้อยลงมาเท่านั้น อิซาเบลล่าหลุดหัวเราะออกมาเป็นคนแรก ตามด้วยเสียงหัวเราะของดรเอมิลี่และทีมงานคนอื่นๆ บรรยากาศที่ตึงเครียดพลันคลายลงชั่วขณะ แต่แล้วในขณะที่เสียงหัวเราะยังไม่ทันจางหาย ก็มีเสียงประหลาดดังก้องสะท้อนมาจากส่วนลึกของถ้ำ เป็นเสียงเสียดสีของหินที่ฟังคล้ายเสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ เสียงหัวเราะเงียบลงทันที และทุกคนก็ตระหนักได้ว่า บางทีในเงามืดแห่งนี้อาจมีบางสิ่งที่น่ากลัวกว่างูซ่อนอยู่จริงๆ หลังจากความพยายามนานหลายชั่วโมง ในที่สุดทีมสำรวจก็ค้นพบสิ่งที่พวกเขาตามหา ลึกเข้าไปในผนังถ้ำด้านที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน อิซาเบลล่าสังเกตเห็นความผิดปกติของชั้นหิน เธอใช้แปรงปัดฝุ่นและตะกอนออกอย่างเบามือ เผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้กาลเวลา มันคือจานหินทรงกลมที่ถูกแกะสลักอย่างประณีต เป็นรูปดวงตาเบิกกว้างที่รายล้อมไปด้วยลวดลายของอสรพิษที่กำลังเลื้อยพันกันไปมา ทุกคนยืนนิ่ง จ้องมองมันราวกับต้องมนต์สะกด ดรเอเดรียนสัมผัสมันเบาๆ พร้อมพึมพำว่า กอโกเนียน สัญลักษณ์แห่งการพิทักษ์และคำสาป ทันใดนั้นเอง ไฟฉายในมือของสมชายก็เริ่มกระพริบติดติดดับดับๆอย่างไม่มีสาเหตุ แสงที่สว่างวาบขึ้นมาเป็นจังหวะทำให้ภาพสลักบนจานหินนั้นดูราวกับมีชีวิต ดวงตาเหมือนกำลังจ้องกลับมา และเหล่าอสรพิษก็ดูเหมือนกำลังขยับเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากแสงไฟที่ผิดปกติ หรือเป็นสัญญาณว่าการค้นพบของพวกเขาได้ปลุกพลังงานบางอย่างที่หลับไหลอยู่ในหินก้อนนี้ให้ตื่นขึ้นมากันแน่ ทีมงานเดินลึกเข้าไปตามโถงถ้ำจนกระทั่งพบกับแอ่งน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ ที่นิ่งสงบ ราวกับกระจกสะท้อนความมืดมิดของเพดานถ้ำเบื้องบน ขณะที่ดรเอเดรียนและสมชายกำลังตรวจสอบคุณภาพน้ำอยู่นั้น ดรเอมิลี่ซึ่งยืนอยู่ริมแอ่งน้ำเพียงลำพัง ก็สังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติบนผิวน้ำ มันไม่ใช่เงาสะท้อนของหินงอกหินย้อย แต่เป็นเงาของร่างมนุษย์ ร่างของหญิงสาวที่มีเส้นผมยาวสลวย แต่เส้นผมเหล่านั้นกลับเคลื่อนไหวหยึกหยัก ราวกับมีชีวิต ราวกับพวกมันคืออสรพิษ ภาพนั้นปรากฏขึ้นเพียงชั่วพริบตาเดียว ก่อนจะจางหายไปเมื่อมีระลอกคลื่นเล็กๆ เกิดขึ้น ดรเอมิลี่เบิกตากว้าง หัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอก เธอหันไปหาคนอื่นๆ แต่ไม่มีใครทันสังเกตเห็นสิ่งที่เธอเห็น เมื่อกี้ในน้ำ เธอกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ แต่คำพูดของเธอก็หายไปกับเสียงลมที่พัดกรูเข้ามาในถ้ำ สายตาของเธอสั่นไหวอย่างรุนแรง ราวกับถูกจ้องมองจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น ราวกับถูกสะกดด้วยสายตาของเมดูซ่า มันคือจินตนาการที่เกิดจากความเหนื่อยล้า หรือนี่คือการปรากฏตัวครั้งแรกของตำนานที่กำลังจะกลายเป็นความจริง ขณะที่ทีมงานกำลังนั่งพักรอบกองไฟเล็กๆ เพื่อปรึกษาถึงสิ่งที่ดรเอมิลี่ได้พบเห็น อิซาเบลล่า ช่างภาพสาวผู้มีเชื้อสายสเปน และเติบโตมากับเรื่องเล่าแห่งเมดิเตอร์เรเนียน ก็ได้เริ่มบอกเล่าตำนานของกอร์กอนในมุมที่แตกต่างออกไป พวกเราส่วนใหญ่รู้จักเมดูซ่าในฐานะอสุรกายผู้น่าสะพรึงกลัว ผู้หญิงผมงูที่สาปให้คนกลายเป็นหินได้ด้วยสายตา แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าก่อนที่เธอจะถูกสาปเธอเคยเป็นอย่างอื่นมาก่อน อิซาเบลล่าเล่าด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความเศร้า ในตำนานที่เก่าแก่ที่สุดบางฉบับ กอร์กอนไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่เป็นเทพีผู้พิทักษ์ เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงพลังแห่งผืนดินและท้องทะเล วิหารของพวกเธอไม่ใช่สถานที่แห่งความตาย แต่เป็นสถานที่แห่งการปกป้องคุ้มครอง ผู้คนเคยนำเครื่องเซ่นสรวงมาบูชาพวกเธอ เพื่อขอพรให้ปลอดภัยจากการเดินทางในทะเล แต่แล้วเมื่อยุคสมัยของทวยเทพโอลิมปัสมาถึง พลังอำนาจเก่าก็ถูกตีตราว่าเป็นความชั่วร้าย เมดูซ่าถูกเทพีอาธีนาสาปให้กลายเป็นอสุรกายที่น่ารังเกียจ เรื่องราวของเธอถูกบิดเบือนจากเทพผู้พิทักษ์กลายเป็นปีศาจที่ต้องถูกกำจัด คำบอกเล่าของเธอทำให้ทุกคนเงียบงัน มันทำให้ปริศนาของวิหารแห่งนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้น พวกเขาไม่ได้กำลังตามหาสุสานของอสุรกาย แต่บางทีพวกเขาอาจกำลังล่วงล้ำเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพีองค์หนึ่งที่ถูกประวัติศาสตร์ใส่ร้ายก็เป็นได้ จากการวิเคราะห์ทิศทางลมที่พัดเข้ามาในถ้ำ สมชายได้ค้นพบรอยแยกที่ถูกปิดซ่อนไว้อย่างแนบเนียนหลังม่านหินงอกขนาดใหญ่ เมื่อพวกเขารวมพลังกันผลักแผ่นหินนั้นออก มันได้เผลอให้เห็นทางเดินแคบๆ ที่นำไปสู่ห้องโถงทรงกลมที่ไม่เคยมีใครย่างกรายเข้ามาก่อน อากาศภายในห้องนี้เย็นและแห้งสนิท ราวกับถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมานับพันปี ใจกลางห้องโถงมีเสาหินสูงตระหง่านหลายต้นตั้งเรียงรายอยู่ ทุกต้นถูกแกะสลักเป็นรูปงูขนาดมหึมาที่กำลังเลื้อยพันกันขึ้นไปสู่เพดานถ้ำที่มืดมิด และตรงกลางระหว่างเสาเหล่านั้นคือแท่นบูชาหินขนาดใหญ่ที่ดูเก่าแก่และทรงพลัง บนพื้นผิวของแท่นบูชามีร่องรอยของอักษรโบราณสลักอยู่ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ฝาหินขนาดมหึมาที่ปิดผนึกบางสิ่งบางอย่างไว้บนแท่นบูชานั้น มันถูกยึดไว้ด้วยสลักหินรูปดวงตาที่เหมือนกับสัญลักษณ์ที่พวกเขาพบบนจานหินก่อนหน้านี้ ดรเอเดรียนค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจอย่างระมัดระวัง เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากแท่นบูชานี้ พลังงานที่ทั้งเก่าแก่และทรงอำนาจ มันคือโลงศพหรือเป็นประตูที่ถูกผนึกไว้เพื่อกักขังบางสิ่งไม่ให้ออกมาสู่โลกภายนอก ความเหนื่อยล้าและความตึงเครียดจากการค้นพบครั้งสำคัญทำให้ดรเอเดรียนตัดสินใจให้ทีมงานหยุดพักชั่วคราว ขณะที่ทุกคนกำลังแยกย้ายไปพักผ่อน ดรเอมิลี่กำลังพยายามปีนขึ้นไปบนโขดหิน เพื่อบันทึกภาพมุมสูงของห้องโถง แต่แล้วเธอก็เสียหลักเลื่อนไถลลงมาในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ดรเอเดรียนที่สังเกตเห็นอยู่ ก็พุ่งตัวเข้าไปรับร่างของเธอไว้ได้อย่างทันท่วงที ทั้งสองเสียหลักล้มลงไปบนพื้นทรายนุ่มๆ ทำให้ใบหน้าของพวกเขาอยู่ใกล้กัน จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของอีกฝ่าย ในแสงสลัวจากไฟฉายสนาม สายตาของพวกเขาสบประสานกันอย่างลึกซึ้งความเป็นนักโบราณคดีผู้เคร่งขรึม และความเป็นนักภาษาศาสตร์ผู้กล้าหาญได้เลือนหายไปชั่วขณะ เหลือเพียงแค่ชายหญิงสองคนที่หัวใจกำลังเต้นแรงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดา ดรเอเดรียนค่อยๆ ยื่นมือไปปัดเศษฝุ่นออกจากเส้นผมของเธออย่างแผ่วเบา แต่ก่อนที่ริมฝีปากของพวกเขาจะได้สัมผัสกัน ก็มีเสียงหินกระทบกัน ดังก้องมาจากมุมมืดของห้องโถง ดึงสติของทั้งสองให้กลับสู่ความเป็นจริง พวกเขารีบลุกขึ้นยืน แต่สายใยบางๆ ที่เชื่อมโยงกันในชั่วขณะนั้น ได้ถูกถักทอขึ้นแล้วอย่างเงียบๆ ท่ามกลางปริศนาแห่งกอร์กอน หลังจากเสียงปริศนาที่ขัดจังหวะพวกเขาก่อนหน้านี้ ทีมงานก็กลับเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมอีกครั้ง พวกเขาสาดไฟฉายไปรอบๆห้องโถง เพื่อค้นหาต้นตอของเสียง และแล้วสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ รูปสลักงูที่เคยพันนิ่งอยู่รอบเสาหินโบราณ บัดนี้พวกมันกำลังขยับ เกล็ดหินของพวกมันเสียดสีกันจนเกิดเสียงน่าขนลุก หัวของพวกมันหันไปมาอย่างช้าๆ ราวกับสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหลนับพันปี มันไม่ใช่ภาพลวงตาอีกต่อไป มันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้าพวกเขา ทันใดนั้นเอง เงาดำทะมึนของร่างหญิงสาวก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้อยู่ในผิวน้ำ มันคือเงาที่เดินผ่านไปอย่างช้าๆ ในความมืดมิดหลังแนวเสาหิน ร่างเงานั้นสูงโปร่ง และเส้นผมที่เคลื่อนไหวอย่างอิสระก็ยืนยันตัวตนของมันได้อย่างชัดเจน พร้อมกันนั้น ทีมงานได้ยินเสียงที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มันไม่ใช่เสียงคำราม แต่เป็นเสียงขู่ฝ่อๆของงูนับร้อยตัว ที่ดังประสานกันก้องกังวานไปทั่วทั้งห้องโถง นี่คือการยืนยัน การปรากฏตัวที่ชัดเจน และน่าพรั่นพรึงกว่าครั้งแรก วิหารแห่งนี้มีผู้พิทักษ์อยู่จริงๆ ท่ามกลางความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้น ดรเอมิลี่คือคนแรกที่ตั้งสติได้ เธอมุ่งตรงไปยังแท่นบูชาหินที่อยู่ใจกลางห้อง แสงจากตะเกียงทำให้เธอเห็นอักษรโบราณที่สลักไว้ได้ชัดเจนขึ้น เธอใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไปตามร่องจารึกอย่างรวดเร็ว พร้อมกับแปลความหมายของมันออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ ที่นี่คือประตูไม่ใช่สุสาน เธอกล่าว มันคือประตูหินแห่งกอร์กอน ผู้ใดที่บังอาจปลุกนางจากการหลับไหล จะต้องเผชิญหน้ากับสายตาแห่งความจริงของนาง ผู้ที่หัวใจบริสุทธิ์จะมองเห็นอดีต แต่ผู้ที่มีความชั่วร้ายในใจ จะถูกจองจำอยู่ในสายตาของนางไปชั่วนิรันดร์ คำแปลของเธอทำให้ทุกคนถึงกับพูดไม่ออก สมชายมองไปที่จารึกด้วยความทึ่ง นี่ไม่ใช่แค่จารึกธรรมดา แต่มันคือคำเตือนและคู่มือการใช้งานไปพร้อมๆกัน รอยต่อสุดท้ายระหว่างตำนานและความจริงได้ถูกเชื่อมเข้าด้วยกันแล้ว วิหารแห่งนี้ไม่ใช่ที่คุมขัง แต่เป็นสถานที่ทดสอบ และเงาที่พวกเขาเห็นคือผู้คุมบททดสอบนั้น คำถามคือ ใครกันแน่ในทีมของพวกเขาที่จะต้องเผชิญหน้ากับสายตาแห่งความจริงนั้น หลังจากได้อ่านคำเตือนบนจารึกโบราณ บรรยากาศก็ยิ่งทวีความกดดันมากขึ้นไปอีก ทุกคนต่างจ้องมองไปยังแท่นบูชาด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าที่จะขยับเข้าไปใกล้ สมชาย ผู้ซึ่งพยายามจะรักษาขวัญและกำลังใจของทีมไว้เสมอ ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาค่อยๆ หยิบกล้องดิจิตอลคอมแพคตัวเล็กๆ ออกมาจากกระเป๋า แล้วค่อยๆ ย่องเข้าไปใกล้เสาหินต้นหนึ่ง ที่มีรูปสลักงูพันอยู่ เขาพูดกระซิบกับตัวเองว่า ไหนๆ ก็มาถึงนี่แล้ว ขอเซลฟี่กับดาราประจำถ้ำหน่อยละกัน เขายกกล้องขึ้น เตรียมจะถ่ายรูป โดยพยายามจัดท่าทางให้ดูไม่กลัว แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะกดชัตเตอร์นั้นเอง แสงไฟฉายคาดศีรษะของเขาก็สาดไปกระทบกับซอกมืดข้างๆเสาหินพอดี และในเงามืดนั้น ปรากฏเงาใบหน้าของผู้หญิงผมงูจ้องมองมาที่เขานิ่งๆ สมชายร้อง เฮ้ย ออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจ จนเกือบทำกล้องหล่นจากมือ เขารีบวิ่งกลับมาหลบหลังดรเอเดรียนทันที แม้เหตุการณ์จะน่ากลัว แต่ความตื่นตระหนกแบบตลกๆของเขา ก็ทำให้คนอื่นๆ อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ มันเป็นรอยยิ้มที่ฝืนเต็มที แต่ก็ดีพอที่จะคลายความกลัวที่กำลังเกาะกุมหัวใจของพวกเขาอยู่ได้ชั่วครู่ ทันทีที่เสียงของสมชายเงียบลง แท่นบูชาหินใจกลางห้องก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เศษฝุ่นและหินเล็กๆ ร่วงหล่นลงมาจากเพดาน สลักหินรูปดวงตาที่เคยปิดผนึกไว้ เริ่มปริแตกออกทีละน้อย ก่อนที่ฝาหินมหึมาจะเคลื่อนตัวเปิดออกอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ปรากฏออกมาจากข้างใต้นั้น ไม่ใช่ร่างของอสุรกาย แต่เป็นลำแสงสีเขียวมรกตที่สว่างเจิดจ้าจนทุกคนต้องยกมือขึ้นมาบังตา และท่ามกลางลำแสงนั้น ภาพโฮโลแกรมที่เกิดจากพลังงานโบราณ ได้ก่อตัวขึ้นเป็นร่างที่สมบูรณ์ของเมดูซ่า เธอยืนตระหง่านอยู่กลางห้อง งดงามและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน เส้นผมของเธอคืออสรพิษสีดำขลับที่เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม ดวงตาของเธอคมกริบและส่องประกายเรืองรอง เป็นดวงตาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่เต็มไปด้วยพลังอำนาจและความเศร้าที่สั่งสมมานับพันปี ทีมงานทุกคนยืนนิ่งตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปให้เป็นหิน ไม่ใช่ด้วยคำสาปแต่ด้วยความตะลึงงันในภาพที่เห็นตรงหน้า พวกเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดในตำนาน แต่กำลังเผชิญหน้ากับตัวตนที่แท้จริงของเทพีผู้พิทักษ์ ตำนานได้ปรากฏร่างเต็มตัวแล้ว ร่างของเมดูซ่าที่ปรากฏขึ้นไม่ได้ทำร้ายใคร เธอยืนนิ่งและจ้องมองมายังกลุ่มผู้บุกรุก สายตาของเธอไม่ได้แผ่รังสีแห่งความตาย แต่กลับเต็มไปด้วยคำถามที่ลึกซึ้ง มันทะลุทะลวงเข้าไปในจิตใจของทุกคน แต่ดูเหมือนว่าสายตานั้นจะสะกดด็อกเตอร์เอมิลี่ฮาร์ตได้อย่างสมบูรณ์ แววตาของเธอเหม่อลอย ราวกับตกอยู่ในภวังค์ เธอค่อยๆก้าวเท้าเดินตรงเข้าไปหาร่างแสงของเมดูซ่าทีละก้าว ทีละก้าว ราวกับถูกเรียกขานด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ด็อกเตอร์เอเดรียนเห็นท่าไม่ดี เขารีบตะโกนเรียกชื่อเธอด้วยเสียงสั่นเครือ เอมิลี่ อย่าเข้าไป กลับมานี่ แต่เสียงของเขาดูเหมือนจะส่งไปไม่ถึงเธอ ในขณะที่มือของด็อกเตอร์เอมิลี่เกือบจะสัมผัสกับร่างของเมดูซ่านั่นเอง ร่างแสงนั้นก็สลายหายไปในพริบตา ทิ้งไว้เพียงเสียงขู่ของงูที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในโสตประสาทของทุกคน ด็อกเตอร์เอมิลี่ทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจอย่างหนัก ราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้าย เธอรอดมาได้ แต่คำถามคือ เมดูซ่าต้องการอะไรจากเธอกันแน่ และการที่เธอจากไป เป็นการไว้ชีวิต หรือเป็นการปล่อยให้พวกเขาเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายกว่าเดิม หลังจากเหตุการณ์ระทึกขวัญในห้องโถงลับ ทีมสำรวจก็ตัดสินใจเดินออกจากถ้ำทันที พวกเขาได้คำตอบที่ตามหา แต่ก็ได้มาพร้อมกับคำถามใหม่ๆ อีกมากมาย ที่ยังคงไร้ซึ่งคำอธิบาย ขณะที่ทุกคนกำลังเดินออกจากปากถ้ำ แสงสุดท้ายของวันกำลังจะลับขอบฟ้า ดรเอเดรียน เคลเลอร์ รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย และในจังหวะนั้นเอง เขาก็ได้เห็นมันบนผนังหินที่เปียกชื้นใกล้กับปากถ้ำ ปรากฏเงาสะท้อนของเมดูซ่า ยืนมองตรงมาที่เขาอย่างเงียบงัน ไม่ใช่ร่างแสงที่น่าเกรงขาม แต่เป็นเงาดำที่เรียบง่ายทว่าทรงพลัง เธอยืนมองพวกเขาราวกับกำลังเฝ้าดูการจากไป หรือบางทีอาจจะกำลังรอคอยการกลับมา เงาเลือนหายไปเมื่อเขาขยี้ตา แต่ภาพนั้นได้ถูกผนึกไว้ในความทรงจำของเขาแล้ว การสำรวจอาจสิ้นสุดลง แต่เรื่องราวของวิหารต้องห้ามแห่งนี้ยังไม่จบ บางทีการค้นพบของพวกเขาอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุดของตำนาน แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคำสาปที่เพิ่งจะตื่นขึ้นจากการหลับไหลเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่า บางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ